พี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้อง ใส่ขนมจีนนำเนาะ แล้วก็มีปลาหมึกพี่น้อง แซบๆ เด้อ แซบๆ เด้อ มีตีนไก่พี่น้อง ก็มีผักกับหลายอยู่เนาะ ก็มีบักแข้งพี่น้อง บักแข้ง ก็มีผักอีหยังวะ ผักอีหยังวะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง ก็มีถั่วพูพี่น้อง นี่มีตีนไก่พี่น้อง แซบๆ กันเด้อพี่น้อง ทางนี้สิมีหน่อไม้ต้มเนาะ โอเคพี่น้อง กินกันเลย แซบๆ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอบกานต์ Channel พากินพาเที่ยวพี่น้อง มื้อนี้ตำข้าวปุ้นพี่น้อง ตำตีนไก่พี่น้อง แซ่บๆ พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง กินนำกันเด้อ หิวข้าวแฮงละ เอาท่านกิน กิน กินตำตีนไก่ยั่วๆ พี่น้อง ใส่ปลาหมึก กินซื่อๆ ก็ได้ท่าน ไปกินกับข้าว กับข้าวยังเฮ็ดบ่แล้วเด้ แซ่บเป็นหยังครับ ฮัลโหล โทร แซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง ฮะ กับข้าว กับข้าว แซ่บเด้อพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ข้าวแลงพี่น้อง ถั่วพูพี่น้อง หายัง ใช้มือกินพี่น้อง ว่าใส่บ่วงมัน เห็นเพิ่นเฮ็ดคลิปเพิ่น แต่เพิ่นใส่บ่วงก็ใส่มือนำเพิ่นนะ เอา
เอาบ่ของดี
บ่ได้กินเนาะ
เอา
ได้กินแต่ผัก <laughs> กระปุ้นบ่เข้าไปแล้ว มันบ่ถนัดเด้พี่น้องใส่มือเนาะ ใส่ส้อมคือเก่าไงพี่น้อง มันบ่เคยกินเนาะ แบบใส่มือมันกินยากพี่น้อง ว่าง่ายๆ ใส่ปากก็ยากเนาะ เฮาบ่เคยกินแบบนั้นเนาะ แซ่บพี่น้อง มีหน่อไม้นะพี่น้อง หน่อไม้ดองเนาะ ต้มมาเนี่ย มีบักแข้งพี่น้อง บักแข้งซื้อมาจากตลาดมา บ้านเฮาบ่มี บ่อยากมีเลย หายากเลย ยากบ่นี่ หาบ่วง หาซ้อน ซ้อนส้อมมา กินสองคนกับท่านฤาษีเพิ่นอยู่แจ้นะพี่น้อง เพิ่นย้านกล้องติดลิขสิทธิ์เพิ่น ก็เลยบ่ให้เพิ่นเข้า <laughs> เพิ่นคิดค่าลิขสิทธิ์เด้พี่น้อง คลิปละ 20 บาท ลิขสิทธิ์เพิ่น เพิ่นขึ้นราคาแล้วตอนนี้ <laughs> แต่เก่าคลิปละ 5 บาทได้ติดลิขสิทธิ์เพิ่น
มีน้ำอยู่บ่
น้ำบ่มี อยู่ห้องน้ำไว้น้ำ มันบ่มีแน่น้ำ เอาไปเติมมา ปลาหมึกตัวใหญ่ๆ พี่น้อง แซ่บปะยัง ข้าวปุ้นยังนะฮะ เอาบ่ ตรงนี้บ่ มันพอ มันตีนหลายโพด ท่านเอาตีนขึ้นนะ พ่อใหญ่เราว่าอยากกินตีน วันนี้อยากกินตีนอะ เพลงเราร้องเพลงอยากกินตีนมา กินตีนไก่เลยพี่น้อง วันนี้อยากกินตีนแล้ว <laughs> ตลกดีคลิปเรา แซ่บ แซ่บ แซ่บพี่น้อง เต็มถาดพี่น้อง น้อยนะ แนวสลัด กระโตกสองชั้นพี่น้อง ถาดสองชั้น <laughs> มากินตีนก่อนพี่น้อง ตีนใหญ่ๆ พี่น้อง ตีนใหญ่ๆ เตะปากมัน ตีนไก่พี่น้อง ตีน 3-4 นิ้ว ตีนคน 5 นิ้ว มันมีข้าวเหนียวพี่น้อง ฮ้อน ข้าวเหนียวสิบ่ได้กินดอก มาคากิน
เข้าแท้เลย
ตีนไก่พันธุ์พี่น้องใหญ่ๆ เอาเล็บมือนางเนาะมายำเนาะ แซ่บเนาะ เล็บมือนางอะนะ เอามายำ มันมีกระดูกเด้ เล็บมือนางเขาเอากระดูกมันออกหมด มันมีกระดูกอะ กินยากพี่น้องเอ้ย เข้าแข้ว เจ็บแข้วเนาะ ບໍ່ມີນ້ຳບໍ່ທັນ ສົດໂລດ. ຄືມາທັນບັກແຂ້ງ ບັກແຂ້ງ ຜູ້ໄທເອີ້ນໝາກຫຍັງ? ບັກແຂ້ງກັນບໍ່?
ເຂືອນ້ອຍ
ເຂືອນ້ອຍ. ບໍ່ ມັນຈະຖີບໝໍນີ້. ໝາກຖົ່ວ ຖົ່ວຜັກເນົ່າ ຜັກບຸ້ງ. ນີ້ຄືຕາຍ. ແຊບໆ ພີ່ນ້ອງ. ເລີຍທ່ານເອີຍ ໜ້າຈະກິນໄມ້ເຂົ້າ. ຢ່າເລີຍຕິ. ກິນຕີນບໍ່ຄືແລ້ວຕິ. ກຸ້ມມາຜູ້ອື່ນ.
ເບິ່ງຄືເຂົາຢາກໄປແລ້ວ ຕອນໃນເດ້.
ຕອນໝາກມັນໃຫຍ່. ກິນແລ້ວທ່ານຕອນໝາກນະ. ຕອນມະເຂືອເທດ ປ່ຽວໆ.
ແມ່ງປ່ຽວອະ. ໜໍ່ໄມ້ນີ້
ໜໍ່ໄມ້ດອງປ່ຽວ. ຕ້ອງເຮືອ ເຈັດ ສອງນິ້ວ ຫ້ານິ້ວກໍສອງນິ້ວ ເຈັດແລ້ວຫວາ?
ໄປບ້ານນະ ຊິບວກເຜັດ.
ຮະ? ແປດ. ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຕີນໃຫຍ່ໆ.
ตำตีนมา ตำตีนไก่มั้ง กระดูกมันพี่น้อง แซ่บอยู่ มีกระดูกตีนมัน ให้มันตีนมาทัน ตอนถั่วงอกก่อน ซิมดูบ่ทัน เรียบร้อย
ชิมแล้ว
มีน้ำเนาะ ที่กันแข่งจังหน่อยพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะพี่น้อง จบคลิปเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย